นาฬิกาแบรนด์ DOXA เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีอายุเก่าแก่ยาวนานมากๆนะครับ เพราะว่าปีก่อตั้งเขาเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆเลยนะครับ ในเลอล็อกนะครับ ซึ่งเลอล็อกเนี่ยเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องมีแบรนด์นาฬิกาหลากหลายแบรนด์เนี่ยมาแจ้งเกิดที่นี่กันนะ โดยนาฬิการุ่นนี้ในมือผมเนี่ยก็คือ DOXA SUB สองร้อย ที นั่นเองนะครับ เป็นกลุ่มนาฬิกาดำน้ำที่ผมว่าหน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะ unique แล้วก็มีความแบบโดดเด่นมากๆนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงนาฬิกาดำน้ำปั๊บเนี่ยเรือนเนี่ยแทบว่าหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกับแบรนด์อื่นๆเลยนะครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย TIME ZONE กล่องหมุนนาฬิกาอัตโนมัติที่ได้ทั้งความสะดวกและความสวยงาม จำลองการเคลื่อนไหวพร้อมปรับการใช้งานได้อย่างละเอียด มาตรฐานระดับสากลและให้คำแนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญ
คิดถึงกล่องหมุนเมื่อไหร่ คิดถึง Time Zone
สอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description
ซึ่งก่อนที่ไปดูนาฬิกามาดูกล่องกันก่อนว่าตอนซื้อเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะ ตัวกล่องก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ มีโลโก้ด้านบนแล้วก็เนี่ยหนึ่งแปดแปดเก้านี่คือปีของเขานะ ด้านล่างมีโลโก้เป็นปลาตัวเล็กมาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวกล่องที่ให้มาเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นซิปแบบนี้นะ ซึ่งผมค่อนข้างจะชอบนะ ใบรับประกันอะไรก็อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวกล่องซิปเนี่ยมันจะเป็นกล่องใหญ่ๆ แล้วก็ด้านในอ่ะผมว่าอันเนี้ย layout ดีมากเลย นาฬิกามันจะรัดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องด้านหลังตรงที่มันเป็นที่รัดนาฬิกาเมื่อกี้ มันจะมีช่องใส่การ์ดทั้งหลายอ่ะ ซึ่งก็ถ้าเกิดมีใบรับประกันเพิ่มเติมก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีสายสะพายมาให้ด้วย ซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับคนที่อยากใช้กล่องตัวเนี้ยในการเอาไปทำนั่นทำนี่นะครับ ก็ห้อยอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปใช้ทำงานอย่างอื่นได้เลยนะครับ เผื่อจะพกของไปเที่ยวอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ประมาณนี้ตัวกล่องสวยดีนะครับ กล่องวัสดุดีมากเลย อันนี้ชอบมาก กลับมาดูนาฬิกากันนะครับ คือเจ้าตัวนาฬิกาตระกูล Sub ของทาง DOXA เนี่ย จริงๆแล้วมันมีหลายรุ่นมากๆเลยนะ แล้วก็มันมีรุ่นย่อยเยอะมากๆนะครับ อย่าง Sub สองร้อย ก็มีนะครับ สองร้อย ที ก็คือตัวนี้ มีแบบเป็น สามร้อย ด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละเรือนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องขนาดที่แตกต่างกันไป หน้าตาที่แตกต่างกันนิดนึงนะครับ แล้วก็เรื่องของ sizing โดยภาพรวม ซึ่ง สองร้อย ที เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ใส่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามากับขนาดตัวเรือนที่ไม่ใหญ่เกินไปอ่ะสามสิบเก้า มิลเท่านั้น ซึ่งรุ่นอื่นๆของ DOXA เนี่ยส่วนมากจะ สี่สิบสอง มิลเป็นต้นไปหมดเลยนะครับ จะมีเล็กๆแค่ไม่กี่เรือนเท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็น่าจะเหมาะกับผมที่สุดก็ซีรีส์นี้นี่แหละ โดยตอนที่เราจะซื้อเนี่ยต้องบอกว่าเขามี option ให้เราเลือกซื้อหลากหลายสีแล้วก็หลากหลาย option มากเลยนะ คือตัวสีหน้าปัดเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยมันเป็นสีส้มใช่ไหมครับ แต่มันก็มีแบบเป็นส้ม signature นะครับ อันนี้เขาเรียกส้ม signature คือส้มด้านๆเรียบๆกับส้มแบบ sunray ที่มันมีความเล่นแสงเป็น sunburst กระจุยกระจาย ก็เลือกได้ว่าชอบแบบไหนนะครับ แต่ว่าการที่มันเป็นส้มอย่างเงี้ย ส้ม signature เรียบๆแบบเนี้ย ผมว่ามันดูอิ่มเดียว แล้วก็สีมันดูเด่นดูป๊อปมาก ไม่เล่นแสงมากเกินไป เพราะว่าจริงๆสีมันก็ดูแบบค่อนข้างจะเด่นดึงดูดสายตาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเล่นแสงมากกว่านี้อีกเนี่ย ผมว่าอาจจะมากเกินเบอร์ผมไปนิดนึงละ โดยตัวรายละเอียดหน้าปัดนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยเหมือนกับนาฬิกา diver หลายๆเรือนที่ผมเจอนะ คืออย่าง marker เนี่ยก็จะเป็น marker แนวแบบเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ มี lume มาให้นะครับ lume ก็ค่อนข้างเม็ดใหญ่นะ คือถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบเป็นบ่า marker ที่เหมือนกับนาฬิกาทั่วไปที่แบบมันจะมีการหล่อบ่าขึ้นมาก่อนแล้วก็ถม lume ลงไปอ่ะ แต่อันเนี้ยก็มีความนูนขึ้นมาประมาณนึงเลยนะครับ เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยมาในเข็มที่มีความอ้วนๆหน่อยแล้วก็เป็นสีดำแล้วก็มีความนูนด้วย แล้วก็มี lume อยู่ในเข็ม ซึ่งดีไซน์ก็เก๋ดีนะครับ แล้วก็ที่มันเด่นที่สุดจริงๆเนี่ยคือน่าจะเป็นเรื่องขอบ bezel ด้านนอกนะ เพราะว่าก็จะมีตัวเลขสเกลที่แบบมันค่อนข้างจะดูแตกต่างกับนาฬิกาดำน้ำโดยทั่วไปนะครับ ตัวขอบหยักก็จะเป็นขอบที่มาในสไตล์ที่ดูวินเทจมากนะ คือแบบมีขอบเล็กๆนะครับซ่อนกับขอบใหญ่ก็สลับกันไปก็ถือว่าเท่ดีนะครับ แล้วก็ตัว bezel เนี่ยหมุนได้ smooth ดีนะ อันนี้คือ feeling ที่โอเคเลยนะครับ หมุนไม่ยากไม่ง่ายเกินไปกำลังโอเคเลย ส่วนตัวเครื่องเนี่ยบนเว็บไซต์เขาระบุว่าเป็น Swiss Movement นะครับ Mechanical ซึ่งไม่ได้ระบุแบรนด์แต่ว่าดูจาก feeling การขึ้นลงขึ้นร้านทั้งหลายเนี่ยผมว่าก็น่าจะ Sellita นี่แหละนะครับสำรองพลังงานได้ สามสิบแปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยเป็น screw down crown ด้วย ก็ดึงมา หนึ่งทีตั้งวันที่ดึงมาจนสุดตั้งเวลาง่ายๆนะครับ แล้วก็เรือนนี้เนี่ยกันน้ำ สองร้อย เมตรนะ สเปคก็คือแบบเป็นนาฬิกา diver โดยทั่วไปเลย ถือว่าโอเค ใช้งานได้ตามมาตรฐาน แต่สิ่งที่ผมว่าเรือนนี้มันทำได้น่าสนใจ แล้วก็เป็นจุดที่แบบเป็นไฮไลท์เลยอะคือเรื่องของขนาดตัวเรือนแล้วก็เรื่อง sizing นี่แหละนะครับ เพราะว่าปกตินาฬิกาหน้าตาทรงเคสแนว cushion แบบนี้ผมมักจะเจอไซส์ที่แบบมันใหญ่และมันค่อนข้างจะหนาใส่ยากอะแต่เรือนเนี้ยผมว่าแบบเอ้ยไซส์มันดีเหลือเชื่อมากนะครับ ขนาดตัวเรือนมัน สามสิบเก้าจุดสี่ มิลเท่านั้นนะครับ ส่วนความหนาเนี่ยอันเนี้ยเซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าออกมาประมาณ สิบจุดเก้า มิลเท่านั้น ซึ่งถือว่าค่อนไปทางบางมากนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกาดำน้ำในทรงแนวๆเนี้ยนะครับ แล้วก็ lug to lug เนี่ย สี่สิบสองจุดสาม มิล เพื่อนๆไซส์คือสุดยอดเลย ส่วนน้ำหนักเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปทางเบามากนะครับ เพราะว่าน้ำหนักสายเนี่ยผมว่า feeling สายคือตันมากแน่นมากนะครับ เดี๋ยวมาพูดให้ฟังนะ แต่ว่าน้ำหนักแบบชั่งรวมๆสายไปก่อนเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กรัม ซึ่งอันเนี้ยผมยังไม่ได้ตัดสายออกสักข้อเลยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ไม่ได้เป็นของผมเองนะ ผมก็ยืมทางแบรนด์มาถ่าย โดยคุณภาพสายเนี่ยต้องบอกว่าโหแบบ feeling ของสายนี่คือตันอะตัวเรือนอะว่าแน่นหนาแล้วนะครับ ตัวเรือนว่าแข็งแรงละ มาเจอสายเข้าไปปั๊บเนี่ยสายนี่คือดูแบบผมว่าเป็นสายแนว bead of rice หรือว่าเม็ดข้าวที่ดูแข็งแรงมากๆอะเท่าที่ผมเคยเจอมาเลยนะครับ ปกติสายแนวนี้ผมจะเจอในนาฬิกาแบบแนวแนว dress vintage หรือว่านาฬิกา diver vintage ที่จะเน้นความบางเบาอะแต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นสายแนวเม็ดข้าวที่มันลุยได้ด้วย แล้วก็ระนาบของเขาอะมันจะมีความแบบด้านในอะมีความจมๆเข้าไปนิดนึง คือมันจะหลอกตาเราเหมือนกับว่าตัวขอบด้านนอกที่มันเป็นแบบขอบปกติเนี่ยมันจะยกสูงขึ้นมากว่าขอบ bead of rice ด้านในนิดนึงนะครับ ก็ทำให้มันดูมีมิติดี แล้วก็ดูเล่นเงาได้ดีนะครับ เล่นแสงได้ดีเลย ซึ่งผมก็ค่อนข้างจะชอบสายแบบนี้นะ มันดูเข้ากับนาฬิกาดีนะครับ แล้วก็มีนาฬิกาแค่ไม่กี่เรือนนะที่ผมว่าใส่แล้วมันเหมาะ ซึ่งผมว่าเรือนนี้คือหนึ่งในนั้นนะใส่กับสายแบบนี้มันไปด้วยกันได้ดีเลยนะครับ ซึ่งจริงๆมันมี option เป็นสายยางให้ด้วยนะ ซึ่งสายยางก็แบบเจ๋งมากเลย ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบสายเหล็กอ่ะอยากได้เบาๆหน่อยก็ไปสายยางก็ได้นะครับ สายยางเข้ากับนาฬิกามากสวยมาก ส่วนฝาหลังก็ปิดทึบมาแบบนี้นะครับ มีโลโก้ DOXA แล้วก็มีเรือนะ เรือใบอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ อยู่บนข้อมือ ห้าจุดเจ็ดห้า นิ้ว หรือว่า สิบสี่จุดห้า เซนนะครับ จะออกมาประมาณนี้เลย ก็เป็นนาฬิกาที่ใส่ง่ายกว่าที่คิดมากๆนะครับ อย่างข้อมือผมเนี่ยอย่างที่เห็นนะ คือจริงๆแล้วผมไม่ค่อยได้ใส่นาฬิกาทรงแนวๆนี้เท่าไหร่ เพราะว่าทรงแบบนี้มันจะค่อนข้างกินพื้นที่บนข้อมือเยอะ แต่ว่าไซส์ของ สองร้อย ที อ่ะมัน สามสิบเก้า มิล แล้วแบบ lug to lug มันสั้นมากทำให้ นี่น่าจะเป็นนาฬิกาทรงแบบแนวๆอย่างเงี้ยแนวๆเกือบๆถังเบียร์แนวๆ cushion แนวๆแบบหลังเต่าอ่ะที่ผมว่าผมใส่สบายที่สุดเท่าที่เคยใช้งานมาแล้วเรือนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยชอบตรง end link มากเลย end link เป็น solid end link ตันๆนะแล้วก็มีความแบบสั้นอ่ะคือ end link ไม่พยายามจะยื่นออกจากตัวเรือนเยอะทำให้สายอ่ะมันสามารถตีโค้งบนข้อมือผมได้เนี่ยมองข้างๆเนี่ยสายจะแบบค่อนข้างแนบสนิทดีมากเวลาใส่ก็จะแบบ feeling คือกระชับอ่ะแล้วก็สายเนี่ย Bead of Light ตัวเนี้ยสายมันดีมากเลยนะมันพับขึ้นพับลงได้ละเอียดมากนะครับก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่หน้าตาดูลุยอ่ะแต่ feeling ตอนใส่นี่คือใส่สบายมากอันดับต้นๆเรือนหนึ่งเท่าที่เคยลองในหน้าตาเคสประมาณนี้เลยนะครับส่วนเรื่องสีสันก็อย่างที่บอกไปว่ามีให้เลือกเยอะมากนะยังไงก็ลองไปเลือกสีดูได้ว่าเพื่อนๆชอบแนวไหนนะครับส่วนราคาแล้วก็รายละเอียดการซื้อเนี่ยเดี๋ยวยังไงผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆลองไปสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะอันนี้ก็มีตัวแทนจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแบรนด์นี้ก็เข้ามาในไทยละคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ